ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
รู้สึกว่าเรียนดนตรีไทยแล้วทำให้มีสมาธิดีอะค่ะ แล้วก็ได้อนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมไทยต่อไปด้วย ก็รู้สึกว่าท่านพยายามสืบสานวัฒนธรรมต่อไปเพื่อคนรุ่นหลังอะค่ะ คือท่านเหมือนเป็นตัวอย่างให้ประชาชนทุกคนนะคะ ในเมื่อชาติพัฒนาสิ่งอื่นไปแล้ว แต่ทำไมอย่างเดิมอะที่เขาพัฒนามาแล้วทำไมเราถึงไม่สืบสานต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ อยากจะขอให้ทุกคน ทำในสิ่งดีๆอะค่ะ แล้วก็ช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาต่างๆขึ้นมา แล้วก็จะทำให้พระเจ้าอยู่หัวไม่เหนื่อยกับพวกเราอีกต่อไป และก็ทรงมั่นใจด้วยว่าพวกเราจะสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขต่อไปค่ะ